ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอก็ได้มีโอกาสเข้ามา นั่งทำนะครับคลิปวิดีโอเข้ามาทักทายกันเข้ามา สนทนากันนะครับเข้ามาพูดคุยกันนะก็ เนื่องจากว่าผมเองก็นะครับนะจังหวะว่างก็ไม่ได้นะครับพอว่างก็ อดที่จะคิดถึงนะครับแฟนคลับทุกๆท่านไม่ได้นะครับ ก็พยายามที่จะนำเอาความ หลากหลายนะครับของมีดเทพศาสตราหรือว่ามีด ของครูบาอาจารย์ของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ อย่างเช่นหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็หลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะ และหลวงพ่อเงินนะครับวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นก็พยายามที่จะนำเอา ความหลากหลายของพระเกจินะครับนะหรือว่าของครูบาอาจารย์ในเขตภาคเหนือตอนล่างนั่นแหละนะครับมาให้ท่านได้รับชมนะ ที่สำคัญที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดเทพศาสตราหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ ก็ ส่วนใหญ่นะครับก็ถ้าพูดถึงมีดหมอนี่ก็จะ ผมเองก็พยายามจะรวบรวมนะครับนะก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่ก็คือไว้ ค่อนข้างที่จะมากกว่านะครับหลวงพ่ออื่นๆนะก็เนื่องจากว่าตัวผมเองนั้นก็จะเป็นผู้หนึ่งนะครับที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ มากเป็นพิเศษนะครับต้องเรียนอย่างนั้นนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ผมจะไม่ใช้เวลาเยอะนะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับในช่วงหลังๆพยายามที่จะใช้เวลาสั้นๆนะ ตัดเวลานะครับให้เหลือ สักประมาณไม่เกิน20นาทีนะครับนะหรือว่า20กว่าๆประมาณนี้นะก็จะ พยายามจะ เรียกว่าไม่ใช้เวลานะครับให้เนิ่นนานนะ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จะนำเอามีดนะครับเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดเล่มนี้นะก็เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะเฉพาะใบนี่ก็อยู่ประมาณ10 นิ้วกว่าๆนะรวมด้ามฝักก็17นิ้ว นะครับก็ถือว่าเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะแต่ก็เป็นด้ามไม้ที่แกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ที่ท่านเห็นอยู่ที่ผมวางไว้นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญที่วางไว้ก็จะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะ เช่นเดียวกันนะครับนะ รวมที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็ พยายามจะนำเอาความ เขาเรียกว่าหลากหลายนะครับนะ มีดหลวงพ่อเดิมนี่ก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายยุคนะครับนะ ก็คือตั้งแต่ท่านได้สร้างมีดเอาไว้ นะครับนะก็ได้แบ่ง ออกเป็น3ยุคด้วยกันใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีมีดยุคกลางก็ดีแล้วเป็นมีดยุคปลายก็ดีนะ ที่สำคัญมีดยุคต้นก็ท่านได้ เริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2450 นะครับนะไปถึง 2470 อันนี้ก็ ในช่วงของเขาเรียกว่าที่ได้สร้างมีดในยุคต้นๆนะ ประมาณก็คือปีที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะ ส่วนจาก 2470 ไปถึง 2480 นั้นจะเป็นมีดยุคกลางนะครับนะเป็นมีดยุคกลางก็เป็นมีดที่ได้พัฒนามีเป็นรูปแบบนะครับนะชัดเจนแล้วนะ ส่วนตั้งแต่ 2480 ไปถึง 2494 อันนั้นก็จะเป็นมีด ยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ แต่ถ้าหลังจากนั้นก็ถือว่าไม่ทันหลวงพ่อแล้วนะครับนะเพราะเนื่องจากว่าหลวงพ่อท่านได้มรณภาพเมื่อปี 2494 นะ ถ้าเป็นหลังนั้นก็จะเป็นมีดลูกศิษย์แล้วนะครับหรือเรียกว่าภาษาเซียนเขาตีกันเรียกว่ามีดเก๊นะ ประมาณนี้นะครับก็ มา คุยกันนะครับมาบอกกันนะ เอาล่ะนะครับวันนี้นะครับก็จะนำเอานะครับเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะก็มาให้ท่านได้ดูนี่นะครับก็ผมหยิบขึ้นมานะ นะครับนะก็มี ทั้งสองด้านนะครับมีทั้งสองด้านนี่ก็นะ นะครับนะเป็นการตอกปลายนะครับนะงดงามมากเลยทีเดียวนะ นะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า เป็นพระอินทร์นะครับนะเป็นพระอินทร์นะเป็นพระอินทร์ที่ ถือนะครับก็คือ ไม้กระบองด้วยไม้กระบองด้วยนะก็คือนี่นะครับก็นะ ที่ท่านได้เห็นอยู่นะครับมีทั้งสองด้านนะครับเรียกว่า แกะงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ เป็นมีดด้ามไม้ก็จริงแต่ว่า ความงดงามนะครับหรือว่าความเข้มขลังอะไรต่างๆพวกนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ด้อยกว่ามีดด้ามงานะครับนะบางเล่มเลยทีเดียวนะอันนี้ก็ มา ให้ท่านได้ชมนะให้ท่านได้ชมนี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะก็ถือว่า งดงามจริงๆนะครับถือว่างดงามจริงๆนี่นะ เอาละนะครับก็เดี๋ยวมานะครับนะ ดูในส่วนของ ฝักบ้างในส่วนของฝักบ้างนะครับนะ เฉพาะใบนะครับเฉพาะใบอยู่ที่ประมาณ10นิ้วนะครับอยู่ที่ประมาณ10นิ้วนะ มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่ที่สำคัญเป็นมีดที่สร้างมาเพื่อใช้งานจริงนะ สร้างมาเพื่อใช้งานจริงนะครับ ก็นี่นะครับพยายามจะให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับ นะ บนปลายด้ามนะครับตรงปลายด้ามนี่ก็จะตอกนะครับนะจะ เขาเรียกว่าจานคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะ อันนี้ก็ รู้สึกจะนะครับ แสงจะเยอะนะครับแสงจะเยอะ นะจะนี่นะครับก็ถ้ามอง ก็จะเห็นอยู่นะครับนี่เห็นอยู่นะ ก็จะตอกรอยจานเอาไว้นะครับนะ คำว่านะโมพุทธายะนี่นะครับขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่เลยนะนี่นะครับเห็นอยู่นี่นะ ก็จานเอาไว้นะครับนะเรียกว่ามีดเล่มนี้ครบนะครับ ครบจบในเล่มเดียวเลยนะ มี ทั้งรอยจานนะครับนะจานคำว่า นะโมพุทธายะเอาไว้นะครับนะแต่ถ้าดู ของจริงนะครับถ้าดูของจริงนี่เรียกว่า ชัดมากเลยนะชัดมากเลยนะครับนะแต่อันนี้โดนแสง เยอะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่นะครับนะท่านลองดูความปราณีตนะ นะครับความปราณีตนะ มีดเล่มนี้เป็นศิลปะช่างสอนนะครับเป็นศิลปะช่างสอนนะเอาละก็ดูในส่วนของภายนอกนะครับไปแล้วนะก็จะมาซูมให้ท่านได้ดูนะครับในส่วนของภายในนี่นะ นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับนะนี่ก็ ท่านลองดูใบนะครับนะ ตรงโคนของใบนี่ก็จะตอกนะครับเป็นยันอมโลกหรือเรียกว่าเป็น ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ จะตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะ นะครับแล้วก็จะต้อง ปิดด้วยตัวอุนะปิดด้วยตัวอุนะครับนะยัน ที่ท่านเห็นอยู่ก็เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะ เวลาเราไป วัดหนองโพนะครับก็จะเห็นยัน ตรงนี้อยู่บนหน้าโบสถ์นะ เป็นยันที่หลวงพ่อท่านได้แกะเองท่านได้เขียนเองว่ากันง่ายๆนะ นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นยันนะโมพุทธายะแล้วก็จะ เติมด้วยอุนะครับเติมด้วยอุนะ นี่นะครับก็ ท่านลองดูนะครับนะลองดูใบนะ ก็ดูอย่างไรก็เต็มไปด้วยความ งดงามนะครับนะเต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยความเก่าและก็เต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาตินะ นี่มีดเล่มนี้นะครับนะก็ผมเองก็จะไม่บอกว่ามีด ดีอย่างนั้นนะครับแล้วก็สุดยอดอย่างนี้ก็จะไม่บอกนะ แต่ก็บอกเพียงแต่ว่าเป็นมีดยุคไหนนะครับนะ อันนี้เป็นมีดยุคกลางนะครับนะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็เป็นศิลปะของช่างสอนนะ เป็นศิลปะของช่างสอนนี่นะครับ นี่พยายามจะ ให้ท่านได้เห็นนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับมีดเล่มนี้นะ เมื่อกี้ผมก็ให้ท่านดูในส่วนของภายนอกนะครับนะในส่วนของฝักไปแล้วนะ พอเราดึงใบออกมาก็มาดูในส่วนของภายในของฝักบ้างนะครับนะข้างนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในคือเก่ายิ่งกว่านี่นะ นะครับนะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะเฉพาะใบก็ ประมาณ10นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่17นิ้วนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ก็ ถือว่าใหญ่นะครับถือว่าเป็นมีดใหญ่นะที่สำคัญนะไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะครับเป็นมีดที่สร้างมาเพื่อที่จะ ใช้งานได้จริงๆนะ สร้างมาเพื่อใช้งานได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก็จะวางในส่วนของฝักเอาไว้นะครับในส่วนของฝักเอาไว้ทีนี้เรามาดูในส่วนของ อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่ง นะ นี่นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะตอกด้วยยันตีนะ นะครับตอกไว้ด้วยยันตีนะ นี่เรียกว่า มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยนะครับนะความ สง่างามนะ ความสง่างามนะครับ พูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะเป็นที่รู้จักกันนะครับนะก็ใครๆถ้าอยู่บนเส้นทางเครื่องรางก็พอจะทราบกันดีในเรื่องของอานุภาพหรือว่าพุทธคุณนะ ในเรื่องของพุทธคุณและอานุภาพนะครับก็ คงจะไม่ต้องไปบอกว่านะครับนะดีแค่ไหนอย่างไรนะครับนะคนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางก็ ผมว่าทราบทุกคนนั่นแหละนะ ก็มีตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันนู่นมหาอุดหนุนนะครับนะ ก็ เป็น ที่รู้จักของศิษยานุศิษย์แล้วก็เป็นที่รู้จักของผู้คนนะ พอตอกยันตีแล้วก็มานะครับนะตอก พระปิตานะ แล้วก็ลงมหาอุดเอาไว้ด้วยเนี่ยตรงนี้นะครับนะลงมหาอุดเอาไว้ นะนี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับนะ และส่วนด้านนี้ก็จะเป็นนาคเกี้ยวนะครับเป็นศิลปะของช่างสอน นะ นะครับนะ ก็ตอก เต็มไปด้วยอักขระนะครับนะเต็มไปด้วยอักขระนะเรียกว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะ ถือว่านะครับนะไม่รู้ผมอ่านได้หมดหรือเปล่านะ แต่ก็ยังไงก็จะอ่านให้ท่านได้ดูบ้างนะครับนะ อ่านให้ท่านได้ชมนะครับนะ นี่นะครับก็นะนี่การแกะลายนะครับผมพยายามซูมให้ท่านได้เห็นนะ ในการทำคลิปทำวิดีโอนี่ผมต้องการซูมนะครับให้ท่านเห็นรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบไคลความเก่าความเป็นธรรมชาตินะก็ความเป็นจริงนะ ดูกันแล้วเนี่ยอยากจะให้ดูจัดๆนะครับนะก็ไม่จำเป็นจะต้องมาปิดบังกันนะ ให้ท่านได้เห็นจัดๆนะครับนี่เมื่อกี้ รอยจานนะครับนะรอยจานคำว่านะโมพุทธายะนี่ก็จะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่แต่พอมานี่นะครับนะ พอมาดูอีกด้านนี้เรียกว่าชัดเจนมากๆเลยนะ อันนี้ปลายด้ามนะครับเป็นปลายด้ามนะ นี่นะครับก็ที่ท่านเห็นอยู่นะ จานคำว่านะโมพุทธายะนะครับเป็นพระคาถานะเป็นอักขระของพระเจ้าห้าพระองค์นะพุทธเจ้าห้าพระองค์นะ ต่อคำว่านะโมพุทธายะนะครับก็ถือว่าเป็นยันที่เป็นมงคลยิ่งนะครับนะก็ ใช้ทางด้านไหนล่ะนะใช้ทางด้านไหนนะครับนะ ยัน5ตัวนี่เรียกว่านะครับครอบจักรวาลนะในเรื่องของ เมตตามหานิยมไปยันมหาอุดนี่ถ้าบอกกว้างๆก็จะเป็นอย่างนี้แต่ในเรื่องของภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแม้กระทั่งคุณไสยมนต์ดำนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของการล้างอาถรรพ์นะ ก็อานุภาพของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับเรียกว่า ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับนะ ก็ไม่อยากที่จะไปอวดโอ้โฆษณานะครับจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะท่านลองดูคราบไคลนะเต็มไปด้วยนะครับนะ นี่นะครับตรง ตรงลายของมีดนะครับนะ ส่วนด้านข้างนี่จะตอกลายหางแย้นะเขาเรียกว่าลายหางแย้อันนี้นะครับ นี่งดงามครับงดงามเลยทีเดียวนะครับนะก็มีความวิจิตรนะ ในเรื่องของฝีไม้ลายมือนะ เป็นศิลปะของช่างสอนพูดถึงช่างสอนนะครับก็ท่านเป็นช่างนะครับนะ ที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกเอาไว้นะก็เนื่องจากว่านะครับนะ เป็นนอกจากจะเป็นผู้ที่เขาเรียกว่ามีฝีไม้ลายมือที่ดีนะที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะ ก็เลยนั่นแหละครับเป็นที่มาทำให้ หลวงพ่อท่านได้คัดสรรนะครับนะคัดเลือกช่างยุคกลางเอาไว้นะก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่างฉิมนี่แหละนะก็มาช่างสอน แล้วก็ไปช่างแม้นช่างไข่แล้วก็ช่างถิ่นช่างถมนะครับอีกหลายๆช่างนะครับและอีกหลายๆช่างที่ไม่ได้เอ่ยนะ ให้ท่านได้ทราบนะครับอันนั้นก็ล้วนแต่เป็นช่างยุคกลางนะ ส่วนช่างยุคต้นนี่ก็จะไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้นะครับนะแต่จริงๆช่างที่เรียกว่าช่างชาวบ้านน่ะคือเป็นช่างยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะ ก็เป็น ใครล่ะนะครับนะช่างชาวบ้านเนี่ยก็ล้วนแต่ว่าเป็นรุ่นปู่ย่าตายายของช่างยุคกลางนะ วิชาอย่างนี้ก็ถ่ายทอดกันลงมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับนะถ้าเกิดว่าไม่มีช่างยุคต้นไม่มีช่างชาวบ้านนี่เราก็จะไม่ได้รู้จักคำว่าช่างฉิมช่างสอน แล้วก็ช่างแม้นช่างไข่ช่างทีมเราจะไม่รู้จักนะครับนะช่างถิ่นช่างถมอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นลูกเป็นหลานของช่างยุคกลางไอของช่างยุคต้นทั้งสิ้นนะ ก็คือที่เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะ ทีนี้เรามาดูนะครับเรามาดูในส่วนนะครับนะในส่วนของกันนะครับนะตรงนี้นะอันนี้จะเป็นทอง เขาเรียกว่าแปดตังนะครับเป็นแปดตังผสมกับไอ เงินนะ ผสมกับเงินนะครับนะ ก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ หลวงพ่อได้รวบรวมมวลสารนะครับบรรจุลงไปในนี้บรรจุลงไปในนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกศาของท่านนะครับแผ่นตะกรุดทองเหลืองทองแดงนะ แล้วก็จะเป็นมวลสารต่างๆที่สำคัญที่หลวงพ่อท่านได้คัด เลือกนะครับที่ท่าน ทำอธิษฐานจิตเอาไว้นะประมาณนั้นนะครับ นะพอบรรจุเสร็จไปปั๊บก็จะปิดด้วยข้าง นะก็จะปิดด้วยข้างอย่างนี้ นะครับนะ ตรง รอย เห็นตะกรุดโผล่มานิดหนึ่งนะครับนะนี่ตรงนี้นะ รอยตะกรุดโผล่มานิดหนึ่งนะครับนะงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ เอาล่ะนะครับพอตรงนี้ก็เราก็ไปดูนะครับว่าในใบนั้นนะครับนะใบมีดเล่มนี้นั้น หลวงพ่อท่านได้ตอกนะครับ ลงอักขระอะไรไว้บ้างนะครับนะ นี่นะ ตรงยันตีนะครับก็จะ เขียนว่านะครับ นะมะพะทะนะครับนะมะพะทะในยันตีนะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นธาตุสี่นะเป็นธาตุสี่นะครับ นี่มาดูในส่วนของตัวนาคนะครับในส่วนของตัวนาคนะ ตรงนี้ก็จะเป็นยันนะครับนะเป็นยัน เขาเรียกว่านะครับนะ ตอกคำว่าตัวอุนะครับนะตอกคำว่าตัวอุนะ นะครับไว้ด้านปลายของมีดนะครับแล้วก็ยันใบพัดนะ นะครับนะ แล้วก็ตรงนะครับนะ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นนะครับนะตรงหน้าเกี้ยวนี่จะเป็นพระคาถานะครับนะพระเจ้า16พระองค์นะ ก็ท่านคือมีอักขระทั้งหมด16ตัวอยู่ในตัวนาคนะครับอยู่ในตัวนาคนะ นะครับ เรามาดูสิครับว่านะในตัวนาคนะครับนะไล่ตั้งแต่หน้านาคไปยันหางนาคเลยนะ ท่านได้เขียนเอาไว้นะครับก็คือ นะมะนะครับนะมะนะอะนะครับนะมะนะอะนะนก นกนะอะนะครับนกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะครับมาถึงนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพระคาถานะครับนะพระคาถาก็คือ พระเจ้า16พระองค์นะ ก็ต้องบอกว่าเป็นบทที่นะครับนิยมนะครับนะเป็นบทพระคาถาที่ อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะใช้ตั้งแต่เมตตามหานิยมปัญญามหาอุดนะ แล้วก็ในเรื่องของภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะครับนะป้องกันคนที่จะมากระทำย่ำยีอะไรต่างๆพวกนี้นะ ได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยนะ นี่แหละคือในเรื่องของพุทธคุณและอานุภาพของมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ต้องบอกว่า สำหรับท่านที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางก็พอจะทราบกันดีนะ ก็พอจะทราบกันดีนะ หลักๆนะครับในการทำคลิปทำวิดีโอนี่ผมก็จะเน้นโฟกัสจะเน้นซูมให้ท่านได้เห็นเขาเรียกว่ารายละเอียดของ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลายนะครับนะการลงลายตอกลายอะไรต่างๆนะครับนะตัวนาคหรือแม้กระทั่งอักขระนะต่างๆก็คืออยากจะให้ท่านได้ เห็นความชัดเจนนะครับนะเราต้องการที่จะ ให้ท่านได้นะครับนะ ได้ดูแบบจะๆเลยนะครับนะ ส่วนบนหลังหน้าก็ตอกคำว่านะครับก็ตอกคำว่า นามาพัทะเอาไว้นะ ก็คือเป็นธาตุสี่นะครับเป็นธาตุสี่นะ ก็ นะครับแล้วก็จะบนนะครับ ตัวบนนะครับก็จะตอกเอาไว้นะครับก็จะตอกเอาไว้เป็น นะ อวิสังนะครับอวิสังอะอวิสังอะนะก็จะเป็นนะครับก็จะตอกเอาไว้นะ ตรง บนฐานไอ้บน เหนือหลังนาคนะครับเหนือหลังนาคนะ นี่ครับก็เดี๋ยวทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับมาดูอีกด้านหนึ่งนะตรงนี้ก็จะเป็นตรงโคนมีดนะครับก็จะเป็นพระคาถา เป็นยันอมโลกนะเป็นยันอมโลกก็คือคำว่านโมพุทธายะนั่นแหละนะครับแล้วก็เติมด้วยตัวอุขนาดใหญ่นะ นี่ก็ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นะแล้วก็บนใบมีดนะครับก็จะตอกนะครับเป็นบทอิติปิโสเรือนเตี้ยเอาไว้นะ ก็หมายความว่ายกทั้งบทอิติปิโสนะครับก็ย่อมาไว้ให้เหลือเพียง อยู่บนใบมีดเล่มนี้ก็เพียง2แถวเท่านั้น <coughs> 2แถวเท่านั้นเองนะ นะครับ ก็จะตอกคำว่าอิติปิโสวิเสเสอินะครับนะ อิเสเส พุทธนาเมอินะครับอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิเนี่ยประมาณนี้นะ อันนี้ก็นะครับเป็น ตอกเอาไว้บน ใบมีดเล่มนี้นะครับบนใบมีดเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นบทที่เป็นมงคลยิ่งนะครับเป็นมงคลยิ่งนะ เอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะ ก็เอาล่ะนะครับก็ผมเองก็จะไม่ใช้เวลามากก็อย่างที่ได้เรียน